ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 1 นางสาว Nichuda สุทธศรี โรงเรียนบ้านถ้ำแข้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ค่ะ ประวัติส่วนตัว ดิฉัน นางสาว Nichuda สุทธศรี เกิดเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2537 อายุปัจจุบัน 27 ปี ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 36 หมู่ 6 ตำบลหัวงัว อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนกวงฮั้ว จังหวัดระยอง ระดับชั้นมัธยมศึกษา จากโรงเรียนยางตลาดวิทยาคาร จังหวัดกาฬสินธุ์ ระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม คณะศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ และอบรมมาตรฐานวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น การรับราชการ ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 โรงเรียนบ้านถ้ำแข้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ภาระหน้าที่ด้านการสอน เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สอนในทุกรายวิชาสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 รวมชั่วโมงการสอน 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เจ้าหน้าที่พัสดุ ครูเวรประจำวันจันทร์ ดูแลอาคารสถานที่ทั้งในและนอกห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และปฏิบัติหน้าที่อื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน ด้านวินัยและการรักษาวินัย ผู้รับการประเมินได้แสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม ตามกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น ปฏิบัติตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู ตลอดจนปฏิบัติตามกฎหมาย ด้านคุณธรรม จริยธรรม ผู้รับการประเมินปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เข้าร่วมศาสนกิจของศาสนาอย่างสม่ำเสมอ เห็นความสำคัญของจารีต ประเพณี วัฒนธรรม ท้องถิ่น วัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการและจิตสาธารณะ ด้านจรรยาบรรณวิชาชีพครู ผู้รับการประเมินมีการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง ให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ มีความมุ่งมั่น พัฒนาความรู้ ความสามารถของผู้เรียน รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ประพฤติ ปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง ชุมชน ทำงานกับผู้อื่นได้ โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ใช้ความรู้ ความสามารถที่มีอยู่ เพื่อพัฒนาผู้เรียน โรงเรียน ชุมชน ยึดมั่นในหลักประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ด้านการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผู้รับการประเมินมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และได้นำมาปรับประยุกต์ใช้กับการเรียนรู้ในห้องเรียนและการดำรงชีวิต ด้านจิตวิญญาณความเป็นครู ผู้รับการประเมินเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งดีๆให้กับผู้เรียน ด้วยความเสมอภาค เป็นธรรม รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือส่งเสริม สนับสนุน ให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จ ตามศักยภาพ ความสนใจ ทุ่มเทเสียสละ ในการจัดการเรียนรู้ ปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน ด้านจิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ให้ผู้รับการประเมิน มุ่งมั่น ทุ่มเท ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และให้สังคมยอมรับ ประพฤติปฏิบัติตน ในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ ปกป้อง ป้องกัน มิให้ผู้ร่วมวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน ด้านการจัดการเรียนการสอน ผู้รับการประเมินมีการนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เลือกใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงคุณภาพของผู้เรียน ทั้งด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้รับการประเมินมีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการศึกษา และรวบรวมข้อมูล ผู้เรียนรายบุคคลเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม ด้านการพัฒนาตนเอง ผู้รับการประเมินมีการพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม มีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ ด้านการทำงานเป็นทีม ผู้รับการประเมินมีการทำงานเป็นทีม ร่วมมือร่วมใจกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน สร้างเครือข่ายทางวิชาการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับแวดวงอาชีพครู ด้านงานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ผู้รับการประเมินมีความรู้ความเข้าใจ ภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป งานบริหารวิชาการ งานบริหารงบประมาณ และงานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม ด้านการใช้ภาษาและเทคโนโลยี ผู้รับการประเมินสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
เริ่ม เริ่ม A ไหม
A B C D E F G
E พี่แม่ตัว E ไหม
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
โอเค
A เท่ากับ ส เท่ากับสระแอ เอ
อะ
อะ R C B B B เท่ากับบอใบไม้ ปอปลา C เท่ากับคอควาย D เท่ากับดอเด็ก เท่ากับ ขอไข่ คอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน จอจิก จอจาน จอโซ่ ยอผู้หญิง ตอศาลา ตอประตัก ถอถุง ฐอฐาน ทอนำมโน ผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฟอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ดอลิง วอแหวน ศอศาลา ฤๅษี สอเสือ หอหีบ ตอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอือ สระอือ สระ
สระอุ
สระอุ สระอู
อ่านดังๆ
สระอู สระอู
สระเอ
สระเอ สระเอ
สระแอะ
สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ
สระออ
สระออ สระออ
สระเออ
สระเออ สระเออ
สระเอีย
สระเอีย สระเอีย
สระเอือ
สระเอือ สระเอือ
สระอัว
สระอัว สระอัว
สระอำ
สระอำ สระ
สระไอไม้ม้วน
สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย
สระเอา
สระเอา รึ รือ รึ รือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวาล อา อา อี อี อุ อู อุ อู เอ เอ แอ แอ โอ โอ อ อ เออ เออ เอีย เอีย เอือ เอือ อัว อัว อำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา ฤ ฤ ไม้ ฤ รือ ลือ ลือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา
ดิฉัน นางสาว Nichuda สุทธศรี ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านถ้ำแข้ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ขอขอบพระคุณท่านประธาน และคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 1 ขอบคุณค่ะ